จะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ 2 ตัวนะฮะ ตัวแรกเลยก็คือเป็นสินค้าหัวเจาะก็คือครีมสยามไพรพลัสซึ่งเป็นครีมสูตรเย็น เรามีรางวัลการันตีในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ ในเรื่องของคุณภาพของครีมเนาะ จะเป็นรางวัลชนะเลิศเหรียญทองจากการแข่งขันเรื่องนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นานาชาติที่ประเทศแคนาดา ก็คือ รางวัล iCan 2023 เนาะ เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2566 ซึ่งรางวัลนี้จะมีแค่หนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ผู้ที่คว้ารางวัลนั้นมาได้ก็คือ ครีมสยามไพรพลัสของเรานั่นเองนะครับ เรามาดูกันว่าครีมสยามไพรพลัสถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะครับ เราจะดูได้จากไหนเนาะ เราเอาเลขที่จดแจ้งข้างกล่องไปตรวจกับเว็บไซต์ของอย.ได้เลยนะฮะ ครีมของเราไม่ใช่อาหารและยาไม่ใช่อะไรที่นำเข้าปาก แต่ของเราเป็นเวชสำอาง ซึ่ง มีเขาเรียกว่า มีเลขที่จดแจ้งถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ ซึ่งเลขที่จดแจ้งนั้นก็อย่างที่บอกไปตรวจได้ที่เว็บไซต์ของอย.นะฮะ ในส่วนของส่วนผสม จริงๆแล้วในส่วนผสมของครีมสยามไพรพลัสเนี่ยจะมีสมุนไพรอยู่ในนี้เยอะแยะมากมายหลายชนิด แต่ว่าวันนี้เราจะนำตัวพระเอกนางเอกมาพูดแค่ตัวเด่นๆมาพูดแค่3ตัวนะฮะ ซึ่ง เรียกได้ว่า แค่3ตัวนี้ก็ทรงคุณค่ามากๆแล้ว เราไปดูที่ตัวแรกกันเลยนะฮะ ก็คือสารสกัดจากเมล็ดลำไย ในเมล็ดลำไยเนี่ยเขาจะมีความโดดเด่นมากๆในเรื่องของการยับยั้งเอนไซม์ที่จะไปสลายกระดูกอ่อนเนาะ เขาจะมีเขาเรียกว่า ในส่วนของเมล็ดลำไยเนี้ย ที่ แก้ไขแก้ทางได้ตรงจุดเลยก็คือคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อม ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยจะเห็นผลได้ชัดเจนมากๆเลย แล้วก็ อีกทั้ง เขาจะมีสรรพคุณในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ การต้านอนุมูลอิสระก็คือการยับยั้งการก่อตัวของเซลล์มะเร็งอะไรต่างๆ อันนี้นะฮะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการปวด บรรเทาอาการอักเสบของร่างกายนะฮะ ในส่วนตัวต่อไปก็คือทองพันชั่ง ทองพันชั่งเรียกได้ว่าตัวนี้เป็นพืช หรือ ยาอายุวัฒนะเนาะ หรือว่าว่าน108นะฮะ เขาสามารถดับพิษร้อนถอนพิษไข้ไล่พิษงูแล้วก็แก้พิษพยาธิผิวหนังได้ด้วย แต่ว่าในทองพันชั่งเนี้ยเขาจะมีความโดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของ แผล เขาเรียกว่าอะไร ผิวหนังพวกที่เป็นผิว พุพอง เป็นพวกกากเกลื้อน ผื่นคัน หรือว่าเป็นสะเก็ดเงิน ลมพิษ เป็นเริม อะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้คือจะเป็นความโดดเด่นมากๆ ในเรื่องของสรรพคุณของทองพันชั่งที่จะเข้าไปยับยั้งอาการเหล่านั้นนะฮะ ส่วนตัวต่อไปก็คือว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้เนี่ยเป็นสมุนไพรที่ เขาเรียกว่าเลอค่ามากๆ เพราะว่าเขาสามารถใช้กับการบำรุงผิวก็ได้ ใช้กับ การเป็นแผลในกระเพาะก็ได้ คือเขาสามารถใช้ได้กับร่างกายของเราได้ทุกส่วนเลยนะฮะ แต่ว่าเขาจะมีความโดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของการ ฆ่าเชื้อในเรื่องของแผล แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก แผลผุพอง แผลที่เกิดจากการฉายรังสี หรือว่าแผลคีลอยด์ แผลคีลอยด์ก็คือแผลที่เกิดจากการทำการผ่าตัดอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้น เนื้อเยื่อให้เติบโตนะฮะ แล้วก็บรรเทาอย่างที่บอกว่าเขาจะมีความโดดเด่นมากๆในเรื่องของแผลเนาะ แล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกสินค้าของเรามาถูกที่ถูกเวลามากๆ ก็คือคนที่เป็นแผลที่เกิดจากการฉายรังสี อันนี้ก็คือจากประสบการณ์ตรงที่เราได้ไปแนะนำ คนที่เราเคารพนะฮะ เขาเป็นมะเร็งโพรงจมูก หลังจากฉายรังสีเสร็จแล้วปุ๊บ ตรงบริเวณคอเนี่ยเป็นรอยไหม้ทั้งหมดเลย เป็นรอยไหม้เหมือนโดนไฟลวกเลยฮะ แต่พอใช้ครีมของเราไปเพียง1หลอดเท่านั้น สภาพผิวตรงนั้นก็ปรับดีขึ้นนะฮะ อันนี้ก็คือเห็นผลชัดเจนมากๆ อย่างที่บอกนะฮะ เรา มีสมุนไพรที่ทรงคุณค่าบวกกับนวัตกรรมที่ล้ำสมัยในเรื่องของการนำสารซึมเข้าสู่เซลล์นะฮะเนาะ ก็เลยทำให้หลายๆท่านใช้ไปแล้วก็เห็นผล เร็วไว แล้วก็เรียกได้ว่า ชัดเจนกันทุกรายเลยก็ว่าได้นะครับ ในตัวต่อไปก็จะเป็นครีมเจนเอวา เจนเอวาก็จะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ ดูแลเซลล์ ดูแล ระบบเลือดเนาะ ครีมเจนเอวาจะเป็นครีมสูตรร้อนเลขที่จดแจ้งด้านกล่องเอาไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของอย.เช่นกันนะฮะ ในส่วนของครีมเจนเอวา อันนี้ก็จะเป็นสารสกัดจาก ผลไม้แล้วก็พืชอีกเช่นกันนะฮะ เราวันนี้ ก็จะพูด เรียกได้ว่า3ตัวตั้งต้นเนาะที่สำคัญมากๆเลยก็คือตัวแรก ทับทิม ผลทับทิมเนี่ยเขาจะเป็นผลไม้ที่เก็บวิตามินไว้ในตัวเองได้มากที่สุดเลยนะฮะก็คือวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน D B16 D3 แล้วก็ AHA Complex นะฮะก็คือ ในผลทับทิมเนี่ย ในวงการความงามเนี่ย เขาจะนิยมนำมาใช้เป็นสารตั้งต้นในการทำ ครีมบำรุงผิวนะฮะแล้วก็ หรือว่าเอามาทำเป็นอาหารเสริมตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงมีคุณประโยชน์มากขนาดนั้นเนาะในส่วนของทับทิมความโดดเด่นเลยมากๆเลยก็คือจะช่วยในเรื่องของการ ปรับฮอร์โมนในผู้หญิงวัยทอง ผู้ชายวัยทองนะฮะ แล้วก็ช่วยเสริมการทำงานของเลือด นี่คือสิ่งสำคัญนะฮะ เพราะว่า ในทับทิมในผลทับทิมเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขามีวิตามิน แล้วก็ในขณะเดียวกันยังช่วยเสริมการทำงานของเลือดด้วยเหมือนกัน ถ้าเปรียบให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะฮะ เหมือนกับ เลือดของเราเนี่ยมีความหนืด ไหลเวียนไม่สะดวก หรือว่าผู้หญิงวัยทองที่เลือดลมไม่ปกติจะสังเกตได้ว่าผิวจะแห้งหยาบก้าน แล้วก็ในตาเนี่ยจะเหลือง แล้วก็ผิวจะคล้ำน่าจะเป็นฝ้า นี่นะฮะก็คือผลของการที่เลือดลมหมุนเวียนไม่ดีเนาะ แต่ทับทิมจะเป็นตัวปรับเลือดทั้งหมด ไม่ใช่แค่เฉพาะผู้หญิงนะฮะ ในผู้ชายก็เป็นเหมือนกัน ในส่วนของเลือดหนืด เลือดเดินไม่สะดวก ก็จะส่งผลให้ อวัยวะที่สำคัญต่างๆ ก็ทำงานผิดเพี้ยนไปนะฮะ อย่างเป็นผู้ชายก็จะมีผลในเรื่องของ ต่อมลูกหมาก หรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อ ปอดอะไรต่างๆ ที่เป็นส่วนของกล้ามเนื้อเนี่ยจะมีผลนะฮะกับผู้ชายเนาะ ในส่วนตัวต่อไปก็คือชาเขียว ในชาเขียวเนี่ยเขาจะมีสารสำคัญก็คือ เขาเรียกว่า คาเทซีนแล้วก็กรดอะมิโนเนาะ ตัวคาเทซีนตัวนั้นจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน หรือ เป็นตัวที่ตัดพันธะไขมันเลว ช่วยในเรื่องของ การเขาเรียกว่ายับยั้งโรคไร้เชื้อเรื้อรังที่จะเกิดได้นะฮะ ก็คือโรคพวกความดันไขมันเบาหวาน หรือว่า หลอดเลือดหัวใจพวกนี้ก็จะเป็นตัวชาเขียวที่เป็นตัวช่วยได้นะฮะ แล้วก็ ในส่วนตัวต่อไปก็คือกรดอะมิโน กรดอะมิโนตัวนี้จะเป็นตัวช่วย บำรุงสมองชั้นกลาง สมองชั้นกลางก็คือจะเป็นในเรื่องของระบบประสาท เรื่องของการภาวะความเครียด คนที่เป็น อัลไซเมอร์ เด็กที่เป็นออทิสติก คนที่เป็นโรคซึมเศร้า อันนี้ก็คือที่มีอาการทางจิตเวช อันนี้ก็คือใช้ครีมของเราได้เลยนะฮะ อย่างที่บอกว่าเราได้นำเอาสารสำคัญเนาะ บวกกับนวัตกรรมที่ล้ำหน้า เลยทำให้เกิดผลได้เร็ว แล้วก็เห็นผลได้ชัดเจนนะฮะ ในตัวต่อไปก็คือราสเบอร์รี่ ในราสเบอร์รี่เนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุสำคัญต่างๆมากมาย ก็คือแร่ธาตุที่ร่างกายของเราจำเป็นที่จะต้องใช้ก็คือเช่นโพแทสเซียมแมกนีเซียมธาตุเหล็กแล้วก็ทองแดงประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ในเขาเรียกว่าสารสีแดงที่อยู่ในราสเบอร์รี่เนี่ยจะมีความโดดเด่นมากๆที่จะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือด นี่ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการบำรุงเลือดอีกเช่นกันนะฮะ แล้วก็ ในราสเบอร์รี่เนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ในทุกวันนี้ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่กับสภาพอากาศอย่างนี้กับเชื้อโรคต่างๆที่ลอยอยู่ในอากาศอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ร่างกายของเราอาจจะอ่อนแอจากการที่เราได้รับอะไรบางอย่าง จากสารตกค้างจากสารเคมีจากในอาหารในผักในพืชอะไรใดๆก็แล้วแต่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยสร้างภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานในร่างกายของเราให้เกิดขึ้นได้แล้วก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้นโดยจากการที่เราอ่ะ
เห็นรถมันอยู่บักนี้
ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตสักครู่นะคะคุณก๊อฟสวัสดีค่ะท่านที่เข้ามาใหม่นะคะคุณสังวานค่ะปิดไมค์ให้หน่อยนะคะ <chuckles> คุณสังวาน ตรีค่ะช่วยปิดไมค์ให้ด้วยค่ะ เรากำลังฟังเรื่องผลิตภัณฑ์ของเราอยู่นะคะ
นะคะ
สังวานค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะเชิญคุณก๊อฟค่ะ
ก็นั่นนะฮะโอเคนะครับขอบคุณพี่สุภวรรณนะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราใช้ครีมของเราเป็นระยะเวลานานไปแล้วปุ๊บเนี่ย ใช้เหมือนเรากินข้าวเลยฮะใช้เป็น ครีมบำรุงผิวแล้วคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองเลยว่าร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นเรามีภูมิคุ้มกันมากขึ้นจากที่เป็นไข้หวัดง่ายเราก็อาจจะเป็นยากขึ้นหรือว่าอย่างบางคนเป็นแล้วก็หายง่ายขึ้นอันนี้ก็คือจะเป็น จากที่พวกเราทุกคนได้ใช้กันเองมาเป็นระยะเวลา1ปีอันนี้ก็คือจากคนรอบตัวนะฮะ จากที่เราเป็นไข้หวัด5วันแล้วหายอันนี้ก็อาจจะลดเวลามาเหลือสัก2วันก็จะดีขึ้นหายง่ายหายไวอันนี้ก็เป็นผลจากครีมของเรานะฮะ โดยชัดเจนเลยอย่างที่เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามี5ตัวถ้าทุกคนทุกท่านใช้ครบ5ตัวท่านไม่ต้องไปซื้ออย่างอื่นมาใช้เลยนะฮะอันนี้จากที่ตัวเอง ได้เป็นคนใช้เองแล้วก็เป็นคนแนะนำบอกต่อกับอีกหลายคนถ้าในกรณีที่เราใช้ครีมสยามไพรพลัสอยู่แล้ว เรื่องความเสี่ยงกับอาการแพ้ต่างๆอย่างกรณีบางคนอยากจะใช้เครื่องสำอางแต่กลัวแพ้ เพราะว่าคนที่เขาแพ้เครื่องสำอางเนี่ยเขาจะกลัวมากๆเลยอาการแพ้พวกนี้มันจะส่งผลไปถึงถ้ารุนแรงที่สุดเลยนะฮะก็คือจะส่งผลไปถึงระบบการหายใจได้เลยแต่ถ้าท่านใช้ครีมสยามไพรพลัสอยู่เรื่องอาการแพ้ตรงนั้น ตัดไปได้เลยนะฮะแล้วก็บวกกับอย่างที่บอกว่าเทคโนโลยีการผลิตซึ่งในนี้จะมีตัวป้องกันการแพ้อยู่แล้วในส่วนของคอสเมติกทั้ง3ตัวนะฮะสำหรับหลายคนที่ยังกังวล เรื่องของความแพ้ตรงนี้คือไม่อยากลองไม่อยากเปลี่ยนไม่อยากใช้ ลองดูนะฮะถ้าเราใช้ครีมของเราทั้ง5ตัวครบให้อาหารผิวให้อาหารเซลล์บำรุงร่างกายตับไตหัวใจม้ามปอดทำงานได้ดีเลือดของเราหมุนเวียนดีบวกกับ cosmetic 3ตัวที่จะบำรุงผิวหน้าจะบำรุง เขาเรียกว่า ร่องรอยตีนการอยร่องน้ำหมากหรือว่า ส่วนของริ้วรอยหรือว่าหางตาที่ตกอันนี้คืออยากให้ทุกท่านทดลองใช้ได้เลยนะจากการที่ก๊อฟได้ศึกษาในส่วนของส่วนผสมแล้วก็ หลายๆคนที่ใช้เนาะข้างกายก็ดีขึ้นทุกคนเลยนะฮะในส่วนของวันนี้ผลิตภัณฑ์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอฝากคำของท่านปู่ชีวกฝากกับทุกท่านนะฮะอโรคยาปรมาลาภาการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพใจเข้มแข็งนะฮะก็ขอสวัสดีครับคืนใหม่พี่สุภบันครับขอบคุณครับ